เจ้า วันนี้ป้าดาวจะมาแก้บนที่ครูบาศรีวิชัยนะเจ้า ที่ป้าดาวได้มาบนเปิ้นไว้เนาะ ของได้ขายที่บ้าน อันเสร็จแล้วก็1 อาทิตย์ผ่านไปก็ประสบผลสำเร็จเลยเจ้า วันนี้เลยจะมาแก้บนบนไข่เปิ้นไว้นะเจ้า เลยมาแก้บนก่อนเนาะ
บนไข่ไว้เท่าไหร่
199 เจ้า
199 ฟองเนาะ
เจ้า
ก็เดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวเราไปไหว้กันเลยนะฮะ
เจ้า
ไปไป อุ้ยไม่ใช่โดนมือใช่ไหม เออแม่บอกแล้วว่าอย่าเล่นนะ น้องเอาดอกไป
เจ้า ตอนนี้ป้าดาวก็ได้ถวายไข่นะเจ้าที่เราบนไว้นะเจ้า ก็ใช้เวลาประมาณเกิ่งชั่วโมงนะเจ้าเราจะ
หรือว่าธูปหมดเนาะ
หรือว่าธูปหมดนะเจ้า เราจะได้ลาของที่ถวายนะเจ้า เจ้า สวัสดีเจ้า วันนี้ครัวบ้านสวนป้าดาวจะมาแก้บนที่เราได้บนไว้นะเจ้า เกี่ยวกับพระพิฆเนศเนาะที่ขายที่ขายบ้านอย่างนี้นะเจ้า วันเดียวนี้เราก็สำเร็จลุล่วงไปแล้วนะเจ้าสมหวังเนาะวันนี้จะมาแก้บนเจ้า เราจะมาถวายหนูมุสิกะเจ้า
ทั้งหมดกี่ตัวนะ
199 เจ้า
199 ตัว
ไป
เราไปไหว้กันฮะ
ค่ะธูปมีหกดอกนะคะแก้บน เกือบทุกดอก
เจ้าตอนนี้เราก็จะเรียงหมูมุสิกะนะเจ้าจำนวน199
แล้วก็
จะเรียงไปนี้เจ้า
ของถวายแก้บนเนาะ
เป็นชุด
หนึ่งชุด
ก็มีหนึ่งชุดแล้วก็จะมีธูปแก้บนนี่16 ดอกเจ้า
ธูปทั้งหมด16 ดอกนะฮะ
เจ้า แล้วก็มี เหรียญทองเงินทองจะได้หลั่งไหลเข้ามาเจ้า เจ้าตอนนี้เราก็ได้เลี้ยงหนูมูสิกะ เรียบร้อยแล้วนะเจ้าจำนวน199ตัวนะเจ้า หนูนี่เราสั่งออนไลน์นะเจ้าตกตัวละ15 บาท
เดี๋ยวเราจะไปถวายกันละโอเคนะ
เอาสั่ง ถวายกันแล้วนะเจ้า
วันนี้ก็เป็นการขอพรนะฮะเนื่องจากว่าเรา แก้บนรอบนี้ละคราวนี้เราก็ขอ ใหม่ได้เลย ตรงนี้เราก็เป็นการขอที่ของหนูมุสิกะนะฮะ
อ้าว แอลกอฮอล์เมื่อกี้คือแก้ ล้างแอลกอฮอล์ยัง
เจ้า ตอนนี้เราก็ได้แก้บนแล้วนะเจ้า แล้วก็ไหว้ขอพรเรียบร้อยแล้ว ศาลพระพิฆเนศนี่อยู่ที่ขนส่งอาเขตนะเจ้า
จังหวัดเชียงใหม่
ของจังหวัดเชียงใหม่ เปิ้นจะเปิดตลอด 24 ชั่วโมงนะเจ้า ขออะหยังก็ได้เจ้า ถ้าเฮาสมหวังเฮามาแก้บน เปิ้นจะเปิดตลอด 24 ชั่วโมงเจ้า
ดึกๆเดินๆ
ช่วงนี้
เนี่ย ก็มีคนมาตลอดเนาะ
ดึกๆ ดื่นๆ จึงมีตลอดเจ้า ช่วงนี้เศรษฐกิจบ่ดีเนาะ ใผก็ลำบาก ทำมาหากิ๋นก็ลำบากกั๋นนะเจ้า นี่ก็ได้มาบนไว้ก็สมหวัง เฮาก็มาแก้บนนะเจ้า ถ้าใผเดินทางมาเจียงใหม่ อย่าลืมแวะมาไหว้พระพิฆเนศเจ้า ตี้ขนส่งอาเขตจังหวัดเจียงใหม่นะเจ้า